สวัสดีค่ะป้าเหมียว สวัสดีนะคะ สวัสดีค่ะป้าเหมียว สวัสดีนะคะ แบบไหนป้าเหมียวยังไม่ได้เคยทำเลย แต่เคยกินเพื่อนเอามาให้จากที่บ้านเราเนาะ เขาใช้กล่องมา อุ้ย น่ากินมาก น้องอ้อเอามาให้ เมื่อก่อนนางเอาน้ำพริกตาแดงมาให้ โอ้ย อร่อยมาก นางกลับบ้านแล้วนางเอามาฝาก ขอบคุณนะคะ Thank you everyone. I just making my hot sauce. Hot sauce. น้องปุ๋ย สวัสดีจ้า พี่ทำน้ำพริกนะคะ สวัสดีทุกคน อุ้ย เดี๋ยวน้ำมันมันกระเด็นใส่ตา ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกคนเลย น้องปุ๋ย โอ้ Don't come out, don't come out. กระเทียมเนาะ กระเทียม มีแต่ไปเที่ยว ไปเลาะ ไปเลาะก็ไม่ได้ถ่ายวิดีโอหรอก เพราะลูกชายเขาก็ไม่ค่อยจะชอบเข้าวิดีโอ เขาก็บ่น แม่ อย่าถ่ายได้ไหม ก็โอเค ลูกชายไม่ชอบถ่ายวิดีโอ เสร็จแล้ว That's a big dog food. <laughs> He's so rude. I think I better block this guy. ไม่รู้ว่าเขาเป็นใครเนาะ พี่อยากกินน้ำพริกกากหมูอะ น้องสาวพี่เอามาจากที่ไทย น้องอ้อ น้องอ้อกลับบ้านเอามาฝากพี่ตั้งนานนานหลายปีแล้วแหละ แต่อยากกินไม่ได้กินหลายวันหลายเดือนนาน <laughs> ได้เยอะอยู่นะ นี่ ใครจะกินกับพี่นี่มานี่ อะไรนะ พี่สาวขอประแจให้หล่า หล่าน้อย ขอบคุณมากๆ เลยน้องเล้ง ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจเลย บ๊ายบายนะคะ นอนหลับฝันดี